วันนี้ มา กับแฟนคลับอีกท่านหนึ่ง จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยววัดเที่ยวอย่างแปลงสันเนาะ เดี๋ยวก็มาครับอีก สาวสวยท่านหนึ่ง คุณน้องเกล้าจะมาพาเที่ยววันนี้ คุณน้องเกล้าอยู่ข้างหลังนั่นเด้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะไปเที่ยว มาเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ แบบไม่เคยมาเลยเขาบอกว่า มีน้ำตกมีอะไรด้วยนะคะ โอ้แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใช่จริงไหมเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ
โอเคครับ ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมกับ ทีมงาน จะพาพ่อแม่พี่น้องมาสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง แต่ว่าสถานที่หม่องนี้เป็น
ก็
สำนักสงฆ์เนาะ
มีแต่พระเพิ่นก็ทำเป็น
สำนักสงฆ์ ถ้ำผาก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างปรับปรุงเนาะครับเนาะ
การสร้างเพิ่น
วันนี้ก็ จะมากับคุณหญิงก้าวนะครับเนาะหญิงก้าวจะมาพาเที่ยวพาชมเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะคุณก้าว เตรียมตัวหรือยังวันนี้ เลิกเต็มที่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวคุณก้าวจะพาเที่ยว นะครับเนาะ อ่ะคุณก้าววันนี้จะไปไหนบ้างเรา
วันนี้นะคะจะไปถ้ำค่ะ
โอ้จะไปถ้ำ
ไปถ้ำนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะไม่รู้ว่าจะได้ไปน้ำตกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าทางมันรกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับนี่ครับศิลปินครับผมศิลปินตัวแท้แล้วครับ
<laughs> พ่อใหญ่อันจีหลันบ้านหนองสะพัง
พญาจิรันมาฟัง
ครับ
ฝีมือศิลปะสุดยอดครับ
มันผู้ท่อน
ภูธรศิลปะภูธร
<coughs> ครับนอนนำตาไฮตาหน้าก็เขียนนี่นะปางเปิดโลกนี่ครับ
คล้ายๆลักษณะว่าเฮ็ดเพื่อการกุศลเบิ่งฝีมือเพิ่นนะครับเนาะเห็นเพิ่นลักษณะสี่พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
คนเราอย่าดูแต่ภายนอกเนาะ
ครับผม หน้าตาผมบ่แม่นสร้างดอก
ครับ พ่อแม่พี่น้อง
เป็นคน บ้านๆ
อันนี้คือของแท้ของจริงนะครับนี่แหละครับดูคนอย่าดูเพียงแค่ภายนอกนะครับเนาะ พ่อใหญ่จีหลัน
ครับ
เดี๋ยวครับ ผมจะพาไปเบิ่ง
ภาพไทยครับ
อธิบายผมฟังนะครับ อันนี้เป็นรูปภาพ
อันนี้พระ ผมใส่ดินสอเป็นไก่
อ๋อนี่ครับนี่ที่เพิ่นล่างไว้แล้ววะ
ครับ
ล่างไว้แล้ววะ
ครับ
อ๋อนี่ครับแบบ
ตัวนี้เขาเอิ้นว่าเขียนเส้นครับ
ไม่ยากอยู่เลยเนาะ เขียนเส้นก้อน
ครับ ใส่ผู้กัน เบอร์2กับเบอร์2ท่านกับปั้นครับพระปั้นเองครับ พระอยู่กับวัดนี่นะครับ
อ๋อพระ อ๋อที่สมบูรณ์เลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้ก็ค่อนข้างสิออกสมบูรณ์จังหน่อยแต่ว่าฝีมือบ่ปานใดครับพอไปพอมาได้
โอ้โหแน่นอนเลยครับนี่
อันนี้พระพรหมครับพระพรหม
การลงสีลงหยัง
ครับ พระพรหม
พระพรหมสีหน้าเนาะ
ครับ พระอินทร์กับเทวดาครับ มันมีมาตั้งแต่ก่อนหมดแล้วครับเป็นแต่ว่าแค้นสมัยก่อนเนี่ยสิใส่เป็นกำเอาครับ
อ๋อ
ต่อมามาดัดแปลงเป็นยุคใหม่ก็เลยมาเฮ็ดไป ตามยุค
เพิ่นก็งามเนาะครับเนาะ เอาครับวันนี้ก็แต่เฮาก็สิ ขออำลาพาจากพ่อใหญ่จิรันเฮากันจังใดก็
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับโอ้ศิลปินภูธรนะครับเนี่ย
ครับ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  ครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
อยู่ดีมีแห้งเจริญเจริญครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับเนี่ยก็เพิ่นกำลังจะปรับปรุงเนาะครับเนาะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ก็พ่อแม่พี่น้อง ท่านใดที่สนใจจะทำบุญทำกุศลเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นกำลังจะปรับปรุง ผู้ใดที่สนใจ ก็แวะมาได้ที่ บ้านหนองสะพังตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้ำผามาศ โอเคครับวันนี้ โดยการนำพาของ คุณหญิงเกล้าคุณหญิงเกล้าว่าไง
ค่ะตอนนี้นะคะตื่นเต้นมากเลยค่ะไม่เคยมาเลยค่ะไม่เคยแบบ ปีนภูเขาไหมค่ะไม่เคยมาปีนไม่เคยมาตะลุยป่านนี้นะคะ
โอ้ยแล้วจะขึ้นไหวแล้วลูก
ไปค่ะลดน้ำหนักค่ะเพราะว่า
ลดน้ำหนัก
จ้าเพราะว่า
คนสวยๆก็ขึ้นได้อยู่บักค่ะ
น่าจะได้นะคะ
ทำไมคุณพ่อเหนื่อยแล้วล่ะ ครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันเครื่องเริ่มจะแห้งแล้วครับบางคนก็ <laughs> เริ่มจะถอดใจแล้วหรือ จะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี้ หญิงเก้าจะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี้
ไปต่อค่ะ ไปต่อนะ
เอาไปทางนั้นนะ
ไปค่ะ
ครับพ่อแม่พี่น้อง คงจะถึงแล้วนะครับเบิ่งแล้ว มันเป็นหน้าผาเนาะครับเนาะ ไป หญิงเก้า
สวยมากเลยค่ะทุกคน สวย นะคะ โอ้นี่ไงใช่ไหม ใช่ไหม นู่น สวยมาก คือแบบหมดคำบรรยายแล้วคือแบบสวยจริงๆนะคะ ไม่เชื่อค่ะมาเลยค่ะ คือนะคะใครที่อยากจะทำบุญนะคะ มาได้เลยนะคะ วัด ภูผามาศนะคะ
สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์นะคะ มาถวาย
ฮะ ได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกไหล ฮะ
นี่อะไรอย่างนั้น
เดี๋ยวเข้าไปดูโอ้ ฮะ โอ้พ่อแม่พี่น้อง มันมีน้ำตก มันมีน้ำไหล มันก็ น้ำตกน้ำ
คือ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นะคะ เป็นศักดิ์สิทธิ์
อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ก็จะมีคน คือแบบ ชื่อแบบคนมา ทำง่าย มันมีทางขึ้นอยู่คุณแม่ นี่ค่ะทางขึ้น
พ่อพี่น้องเดี๋ยวเท้าก็ขึ้นไปเบิ่ง แม่นหยังเนาะบัดนี้อยู่เทิง ฮะ อุ้ย โอ้เป็นโอ้เพิ่นเอาอันนั้นไว้ โอ้ ฮะ พี่น้องเขาก็จะเดินทางลงไปเนาะครับเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เดี๋ยวก็คงจะเดินทางกลับนะครับเนาะ ก็ขอฝากไว้นะครับเด้อสาธุชนทั้งหลาย ที่มีจิตใจใสศรัทธามาร่วมทำบุญมาสร้าง มาแปลง มาสร้างความเจริญก้าวหน้า ให้พระพุทธศาสนาของเฮา เจริญรุ่งเรืองต่อไปเนาะครับมือร่วมใจร่วมแรงกัน ให้พระพุทธศาสนาที่เฮานี่ ดำรงอยู่ได้ ต่อไปเนาะครับเนาะ กับเพิ่นกำลังปรับปรุงก่อสร้าง ก็สำหรับวันนี้ก็นักล่าสายอีสานที่เฮาก็คงจะอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง พร้อม ทั้งหญิงกล้าววันนี้ ขอฝากนะครับ เพิ่นใฝ่ฝันอยากเป็นนางสาวไทย นักร้อง นะครับฮะ โอ้ยอยากเป็นคุณครูโอ้ครับเอาส่งเสริมเพิ่นหญิงกล้าว <laughs> อ่ะวันนี้เช่นเคย ขอให้แฟนคลับของเราร่ำๆรวยๆมีเงินทอง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยเนาะครับเนาะ อยู่ดีสุขสบายอยู่ดีไม่แห้งกันทุกท่วนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
5 บาทหนึ่ง
อ๋อครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว
75 75
ลงไปเบิ่ง เครื่องดื่มแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ โอ้บรรยากาศ
บรรยากาศได้เลยนะคะ
พ่อแม่พี่น้องครับตรงนี้ไอ้ สามแยกหนองสะพังเนาะ
ค่ะ
สามแยกหนองสะพัง
บ้านหนองสะพัง